สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า ตอนนี้น้องตีเองก็ยังอยู่ที่ถนนมิตรภาพนะคะ ถนนจุดนี้มีจุดเด่นอะไรเห็นไหมคะทุกคนป้ายนะคะเพิ่นเขียนว่ามีจุดพักรถนะคะ มีจุดพักรถอยู่บนถนนมิตรภาพ ซึ่งเพิ่นยังสร้างถ้าจะพูดว่าเพิ่งเสร็จไหม ตีว่าน่าจะสร้างเพิ่งเสร็จเนาะทุกคน แต่เท่าที่ตีขับรถผ่านไปผ่านมานะคะ หลายครั้งแล้วตีก็เห็นตอนนั้นเพิ่นกำลังแบบบุกเบิกทำการก่อสร้างเนาะ คราวนี้มาคราวนี้ก็ถือว่าแล้วเสร็จแล้วว้าว ถนนข้างบนคือถนนมอเตอร์เวย์นะคะ โคราชบางปะอิน แต่ตอนนี้ตีมาจาก ทางปากซ่องเนาะทุกคน ทางปากซ่องก็มุ่งหน้าสู่โคราชนะคะนะคะไปนะคะเพิ่นเขียนว่าจุดพักรถนะคะ ทุกคนมาถนนเส้นนี้ค่ะ ขาเข้าสู่โคราชจะมีจุดพักรถบนถนนมิตรภาพ ข้างบนก็จะเป็นถนนหรือว่าเรียกว่าทางด่วนเนาะช่วงนี้เพิ่นก็ยังเปิดไซต์ฟรีอยู่นะคะ ฟรีหนึ่งปีราคาทุกคนเนาะนั่นแหละค่ะ ก็เห็นทางด่วนเส้นนี้นะคะ บอกได้เลยว่าวิวสวยมากข้างล่างข้างบนนี่ สวยทุกจุดนะคะ ทุกคนสวยทุกจุดแล้ว ยอมรับว่าการก่อสร้างหรือการออกแบบวิศวกรไทยนี่ แบบเก่งมากเลยนะคะ ทุกคนนะคะฝีมือคนไทยนะคะ และทุกสิ่งทุกอย่างได้มาจาก ก็เรียกว่าภาษีของคนไทยเนาะเนี่ยแหละค่ะภาษีของคนไทยสร้างได้หลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เสาไฟเสาหนึ่งก็ได้มาจากภาษีของคนไทย ถนนหนทางที่สวยงามสองชั้นสามชั้น หรือว่า หลายๆชั้นนะคะ ก็ได้มาจากภาษีของคนไทยทั้งนั้นนะคะ ซึ่งเป็นการเสียภาษีที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะนะคะ ไม่แบบก็เรียกว่าอะไร เสียไปแต่ได้สิ่งที่คุ้มค่ามาอย่างสุดมากๆสุดๆมาเลยนะคะ ทุกคนนะคะ จะมีศาลานั่งพักนะคะ เดี๋ยวนี้เริ่มมีร้านขายของมาขายของแล้วนะคะเพิ่นเรียกว่ารถรถขายรถขายเล่หรือเปล่าเนาะนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถ ใหญ่เนาะรถอย่างเช่นรถสิบล้อรถ อ่าพ่วงอย่างเงี้ยค่ะ ที่บรรทุกสินค้าหรือว่า อ่าลากของมาหนักๆอย่างนี้เนาะมันก็จะมาแวะพักแวะ อ่ารถพักรถนะคะ จะมีทั้งศาลาให้นั่งพักนะคะ หรือบางจุดบางพื้นที่เพื่อนก็มีห้องน้ำเนาะ ห้องน้ำไว้บริการให้กับนักท่องเที่ยว หรือว่าคนไหนที่ขับรถเดินทางมาไกลก็สามารถแวะพักได้นะคะเนี่ยค่ะ นี่คือความสะดวกสบายบนท้องถนนอยู่ที่เมืองไทยนะคะ โดยเฉพาะตีจะไปทางขอนแก่นตีก็เห็นนะคะอู้ห้องแบบเรียกว่าอะไรอ่ะ อ่าห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำหรูมากเลยนะคะ โดยเฉพาะทางด่วนช่วงสงกรานต์ปีใหม่อย่างนี้เนาะ แล้วช่วงสงกรานต์อย่างนี้เพื่อนก็เปิดไซต์ฟรีนะคะเพื่อนว่าเพื่อนว่าวิ่งบนทางด่วนฟรีแหละค่ะทุกคนแต่โอ้ยรถขึ้นเยอะมากเลยนะคะ ที่สำคัญนะคะ ตามเขาเรียกว่าตามจุดพักรถต่างๆ ก็ยังมีการบริการเขาเรียกว่าการบริการน้ำมีน้ำเย็นให้กินฟรี มีขนมนมเนยให้กินฟรีนะคะ ช่วงหน้าเทศกาลนะคะ ถ้าเป็นวันปกตินี่เพื่อนก็น่าจะได้เสียปกติเนาะแต่ว่าค่าทางด่วนแต่ละครั้งตี ก็ไม่รู้ว่าเสียเท่าไหร่นะคะ แล้วแต่อันนี้พี่ๆคนไทยน่าจะรู้ดีเนาะโดยเฉพาะคนที่ขึ้นลงหรือว่าขับรถบนทางด่วนอ่า เคยขับรถขึ้นทางด่วนก่อนแล้วกันเนาะอันนี้ตีเองเคยขับแต่ว่าถึงช่วงตีก็ไม่ได้เป็นคนขับหรอกแฟนตีนะคะ ตีไปถึงช่วงหน้าเทศกาลพอดีนะก็เลยไม่รู้ว่าเพิ่นเสียเท่าไหร่เนาะเพราะว่าไปถึงช่วงเพิ่นเปิดไซฟรีอะค่ะทุกคนก็เลยเป็นครั้งแรกของการขึ้นทางด่วนอยู่ที่ประเทศไทยเนาะที่แบบ ไม่เคยหลับไหลอะแต่ปกติตีไปนี้ไปกับญาติพี่น้องเนาะเพิ่นก็จะพาตีไปแบบตีก็หลับนะคะ ทุกคนหลับแต่ช่วงอาสงกรานต์ที่แฟนตีไปนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวอย่างเงี้ยตีก็เลยไม่ได้หลับนะคะ ถ่ายคลิปถ่ายบรรยากาศบนทางด่วนถ่ายภาพอะไรให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านได้ชมกันนั่นแหละเนาะอันนี้นะคะพูดถึงกลับคืนมาที่ถนนมิตรภาพก็แล้วกันนะนี่คือความเจริญของแท้ของจริงนะคะ นี่ถนนเมืองไทยอยู่ต่างจังหวัดจุดนี้อยู่ที่อำเภอสีคิ้วนครราชสีมาหรือว่าโคราชนะคะ เป็นถนนต่างจังหวัดนะจ๊ะนี่แหละค่ะ คือเรื่องจริงนะคะอ่าเนี่ยอันนี้ตีเองก็อยากมาพูดนะคะทุกคน อันนี้ตีก็ขอตอบคอมเมนต์อ่า เอฟ ซี คนนึงนะคะ ที่ถามตีมาว่าอ่าทำไมยูทูบเบอร์ลาวหรือว่าคนลาวถึงชอบมารีวิวถนนเมืองไทย หรือว่าพูดเกี่ยวกับตีละค่ะเนาะทุกคนก็คือตีทำไมถึงชอบรีวิวถนนเมืองไทยให้คนไทยดูนะคะ อันนี้ตีเองก็อยากบอกว่า บางสิ่งบางอย่างเนาะบางคนเนาะอ่ะอันนี้ตีว่าบางคนนะย้ำว่าบางคนเนาะบางคนอาจจะเห็นจนชินตาแล้วเนาะสำหรับตีเองหรือว่าสำหรับคนลาวหรือว่ายูทูบเบอร์คนลาวหลายๆคนที่เข้ามาอ่าเที่ยวที่เมืองไทยหรือว่ามาสัมผัสให้เห็นถึงถนนหนทางที่ยิ่งใหญ่อลังการและการก่อสร้างที่มหัศจรรย์เนาะและแปลกหูแปลกตานะคะ พูดถึงว่าถนนเมืองไทยแปลกหูแปลกตาสำหรับคนลาวนะคะ และบอกว่าอยู่บ้านตีไม่มีเหรอคะ ก็เพราะไม่มีนะคะ ก็เพราะไม่มีจริงๆนะคะ อยู่ที่บ้านตีสิ่งที่แปลกหูแปลกตาถ้าอยากเห็นความเจริญคักๆอยากเห็นความเจริญจริงๆนะคะ อันนี้ตีไม่ได้พูดคำว่าเปรียบเทียบนะคะ ทุกคนคือ อ่าในสิ่งแปลกหูแปลกตาจากสาวชนบทเข้ามาอยู่ในตัวเมืองเวียงจันทน์นะถึงจะเห็นถึงความเจริญนะคะ ถึงจะเห็นในความเจริญถนนหนทางที่เป็นลาดยางนะคะ ลาดยางหรือว่า เดี๋ยวนี้เพิ่นก็พัฒนาไปหลายแล้วเนาะทางเขตชนบทอยู่ลาวนะคะ ตั้งแต่อาตีจากบ้านมาก็หลายปีแล้ว เดี๋ยวนี้เพิ่นก็เริ่มพัฒนาไปตามกำลังเงินแล้วค่ะเนาะทุกคนไม่ว่าไทยก็ดีลาวก็ดีนะคะ อันนี้ตีไม่ได้เอามาเปรียบเทียบนะคะ ย้ำว่าไม่ได้เปรียบเทียบนะ คือเล่าให้ฟังนะ คนลาวทำไมตื่นเต้นนะคะ เพราะว่าตื่นเต้นเพราะเขามาเห็นในสิ่งที่เขาแปลกหูแปลกตากันอย่างมาก และเขามารีวิวนะคะ เขามารีวิวเพราะว่าเขาอยากให้เห็นถึงความเจริญนะคะ อยากให้เห็นถึงความเจริญของเมืองไทยและประเทศไทยที่เพิ่นพัฒนาด้วยโครงสร้างพื้นฐานที่เรียกว่าการระบบขนส่งนะคะ ระบบขนส่งที่มีความสะดวกสบายมากๆ หรือใช้ระยะเวลาในการเดินทางที่ค่อนข้างจะประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งการซ่อมรถประหยัดทั้งเงินนะคะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งตีรีวิวถนนเมืองไทยเพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะตีอยู่ประเทศไทยตีใช้ชีวิตอยู่ประเทศไทยนะคะ ลมหายใจเข้าลมหายใจออกก็คืออยู่ที่เมืองไทยนะคะทุกคน เพราะว่าครอบครัวไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นแฟนนะคะ เพราะตีเองก็มาสร้างครอบครัวอยู่ที่นี่ ถ้ามาให้ตีรีวิวอยู่ที่เมืองไทย จะให้ตีไปรีวิวอยู่ที่เมืองลาว ก็คงต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่านานๆทีถึงกลับบ้านครั้งหนึ่ง ถ้ากลับบ้านเมื่อไหร่แล้วตีจะรีวิวความเป็นอยู่และความว่าเขาเรียกว่าอะไรการพัฒนาของลาวหรือว่าของประเทศลาวนะคะ เพราะว่าตีส่วนใหญ่ตีก็ใช้ชีวิตอยู่ที่เมืองไทยตีก็ต้องอ่ารีวิวอยู่ที่เมืองไทย เพราะอาทิตย์หนึ่งตีจะออกมาครั้งหนึ่งนะคะแฟนจะพามาเที่ยวนะคะ แฟนจะพามาเที่ยวหรือแฟนจะพามาชมบรรยากาศ พามาชมความเจริญของเมืองไทยนะคะนั่นแหละค่ะตีบอกได้เลยว่าแม้กระทั่งสะพานลอยนะคะ คนลาวเห็นยังตื่นเต้นนะคะ ทางปั๊มน้ำมันหรือว่าถนนหนทางส่วนใหญ่เนาะคนลาวที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะตื่นเต้นเรื่องถนนหนทาง เพราะถนนหนทางอยู่ที่เมืองไทยทั้งกว้างและใหญ่และสะดวกสบายอย่างที่ตีบอกนะเนาะถ้าเข้าไปกรุงเทพนี้เหมือนไก่ตาแตกแล้วค่ะทุกคนเนาะไปถูกก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะคะ แต่ว่าอยู่ที่เมืองไทยคนไทยขับรถนี่ถือว่าไปถูกทางนะ ไปถูกทางถือว่าอู้ไปถูกได้ยังไงถนนแต่ละเส้นแต่ละสายนะคะ แต่ว่าอ่าเนื่องจากความชินเคยเนาะคะทุกคนเนื่องจากความชินเคยและความชำนาญในการขับรถในแต่ละวันเนาะดูอยู่ทุกที่กรุงเทพนี่ตีบอกได้เลยถนนไม่รู้ว่าเป็นซอยไหนไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นเส้นไหนนะคะ ถนนสางกันมากนะ แต่ขนาดต่างจังหวัดยังขนาดนี้เนาะต่างจังหวัดจะไส้เยอะไส้ย่อยนะ โดยเฉพาะอยู่โคราชหรือว่าโคราชขอนแก่นหรือว่าจะเป็นอุดรอย่างเงี้ยตีไปทีไรนี่บอกได้เลยถ้าไม่หลงนี่ไม่ใช่ตีแล้วนะคะ ทุกคนหลงทุกทีขนาดแฟนตีอะเป็นคนไทยนะคะ เป็นคนไทยเป็นคนชัยภูมิ ซึ่งห่างไม่ห่างจากขอนแก่นสักเท่าไหร่ก็จะประมาณร้อยกว่ากิโลหรือว่าห่างจากโคราชก็ประมาณร้อยกว่ากิโลเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนาะห่างกันประมาณร้อยกว่ากิโลอะ แต่ว่าการไปกันมาน่ะก็ยังหลงเลยนะคะ เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยเพิ่นจะมีการเปลี่ยนแปลงและมีการพัฒนาแบบไม่หยุดอะเดี๋ยวก็พัฒนาตรงนี้ เดี๋ยวก็พัฒนาตรงนั้นอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนคือจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆนะคะ เรื่องถนนเมืองไทยนะคะ หรือว่าจะมีการขยายถนนหนทางเหมือนนี้ทางไปไร่ไปนาหรือว่าเพิ่มเติมออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะเนาะหรือว่าจะเป็นเกาะกลางถนนหรือว่าเสริมเสาไฟอย่างเงี้ยเนาะถนนหนทางจากสองเลนเป็นสี่เลนเนี่ยค่ะ อันนี้บนสะพานลอยนะคะ ตรงนี้บนสะพานลอยอยู่ที่อำเภอสีคิ้วนครราชสีมา บรรยากาศดีมากๆ แถมสถานที่ท่องเที่ยวบอกได้เลยว่าอยู่ที่นครราชสีมาตีแนะนำเลยนะคะ ใครชอบเข้าวัดเข้าวาไปวัดหลวงปู่โตหรือว่าเขาเรียกว่าวัดสรพงษ์เนาะอันนี้ทางสะพานลอยมอเตอร์ไซค์ขึ้นได้นะคะตีเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะคะ ทุกคนนะ แล้วก็อีกวัดหนึ่งคือวัดหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่บอกได้เลยว่าใหญ่โตและอลังการงดงามบรรยากาศดีใครได้ไปสัมผัสแล้วบอกได้เลยว่าอยากไปอีกอยากมาอีกเงี้ยค่ะ หรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ เขาใหญ่นะคะ เขาใหญ่หรือว่าจะเป็นเขายายเที่ยงนะคะ ทุ่งกังหันลมอย่างเงี้ยค่ะ ทุกคนเนาะสถานที่ท่องเที่ยวอยู่ที่นี่นะคะโอ้ถ้าขึ้นไปข้างบนนะคะ บอกได้เลยว่าวิวสวยมากบรรยากาศก็ดีที่สำคัญแล้ว ยังมีเขาเรียกว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีจุดเช็คอินรองรับนักท่องเที่ยวแบบเต็มรูปแบบนะคะ ชอบบรรยากาศแบบตอนเช้าๆหรือชมพระอาทิตย์ตกดินนะคะ อยู่ที่อ่างลอยน้ำเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำลอยฟ้าเขายายเที่ยงชมทั้งพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกดินนะคะ บอกได้เลยว่าใครมาแล้วจะประทับใจมากๆ โอเคนะคะ คลิปนี้ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดตีเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย